สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่โกดัง 32 นะฮะเป็นสินค้าญี่ปุ่นมือสองนะครับก็ตรงนี้ถนนที่ผมอยู่เนี่ยมันอยู่ในส่วนของถนนฉะเชิงเทราสุวินทวงศ์นะฮะอยู่แถวจังหวัดฉะเชิงเทรานะออกจากตัวเมืองมาประมาณสัก10กว่าโลอ่ะในเนี้ยเขาจะมีทั้ง 32 Kitchen นะซึ่งมันเป็นคาเฟ่นะครับแล้วเขาก็ยังมีในส่วนของโซนที่เป็นโกดังญี่ปุ่นเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปทั้งไปกินอาหารที่คาเฟ่และเข้าไปดูโกดัง 32 สินค้าญี่ปุ่นมือสองที่นี่นะครับเดี๋ยวฝากติดตามชมช่อง VinTer Story ด้วยนะครับทางเข้านะครับเขาจะมีด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นร้านอาหารด้านขวาจะเป็นโกดังญี่ปุ่นแล้วที่นี่เนี่ยเขาทำเหมือนที่ประเทศญี่ปุ่นนะก็คือมีการแยกขยะด้วยนะ เนี่ย ขยะกล่องมูลฝอยขยะแห้งพลาสติกอะไรพวกนี้เขาก็จะมีการแยกขยะนะแต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปในส่วนของคาเฟ่กันก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมาเดินโกดังนะครับนี่ด้านหลังผมนะเป็นในส่วนของคาเฟ่นะครับเมนูที่นี่นะครับ60 บาททุกเมนูนะเปิดทุกวันนะครับ 10 โมงถึง 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นนะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างในส่วนของคาเฟ่แห่งนี้นะครับสำหรับเมนูแนะนำนะเขามีเตี๋ยวแห้ง32นะเส้นเล็กเส้นหมี่กระพงผัดฉ่านะครับผมแล้วก็มีกะเพราเป็นกับข้าวด้วยนะเป็นกระพงลวกจิ้มฟองเต้าหู้ปลาทอดเฮ้ยน่ากินว่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะนี่ เมนูของเขานะฮะ นี่แบบเนี้ย มีหมูกรอบนะ กระพงผัดกะเพราที่น่ากินน่ากิน เดี๋ยวเราเข้าไปกันนี่ น้องมาวิน เปิดเลยครับนี่น้องมาวินรอต้อนรับอยู่ เข้าไปเดี๋ยวเข้าไปในส่วนของห้องแอร์กัน มีพวก กาแฟต่างๆวันนี้เรามาครัวปิดไปแล้วจะมีเครื่องดื่มนะครับ ราคาก็50 60 70อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวไปสั่งเครื่องดื่มแล้วกัน วันนี้เรามานะเป็นวันหยุดชดเชยวันจันทร์นะแต่ว่ามาประมาณเกือบบ่าย 4 โมงวันนี้ครัวปิดแล้วนะฮะ นี่บรรยากาศในร้านนะ ห้องแอร์เย็นๆนะครับ แล้วเขาก็เอาสินค้าที่อยู่ในโกดังมาตกแต่งร้านด้วยนะ ผมสั่งมาเป็นกาแฟร้อนดอยช้างนะ กลิ่นเนี่ยมันจะออกเป็นแบบคล้ายๆเป็นเปรี้ยวๆหน่อยนะ จะออกไม่เปรี้ยวๆหน่อย นะสดชื่นดี เดี๋ยวเข้าไปดูโกดังกันครับ
A few moments later.
มาดูราคาสินค้าก่อนนะเขาก็มีเป็นราคาสินค้าต่อกิโลกรัมนะฮะ อย่างพวกเครื่องปั้นดินเผาอะไรเงี้ยนะก็กิโลละ100นะฮะแก้วเบียร์กิโลละ120นะครับงานครัวงานสแตนเลสต่างๆเนี่ยโลละ320นะฮะชุดถ้วยกาแฟต่างๆนะ250 บาทนะครับขายเป็นกิโลก็มีนะฮะงานสารงานจิปาถะตกแต่งบ้านต่างๆเนี่ยกิโลละ450นะฮะ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นพวกหนังสือ นี่หนังสือญี่ปุ่น อันนี้เป็นสมุดดราก้อนบอล Z นะฮะ นี่สมุดเก่าๆนะฮะนี่แล้วก็เป็นพวก ถ้วยชามนะครับถ้วยชามต่างๆนะฝั่งเนี้ยเขาจะเป็นฝั่งของญี่ปุ่นนะฮะนี่ พระสังกัจจายนะรูปภาพเก่าๆรูปภาพโบราณอะไรเงี้ยนะสวยดีทางด้านนี้ก็จะเป็นพวก ชามเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะฮะเครื่องประดับต่างๆนะฮะ ตรงนี้เป็นถ้วยชามนะลด 50% ตรงนี้เป็นงานแขวนนะครับ งานแขวนนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินทีละโซนนะฮะ ไปดูโซนแรกก่อน โซนแรกก็เป็นพวกถ้วยชาม ต่างๆนะครับนี่เครื่องครัวญี่ปุ่น นะมีหม้อมีกระทะอะไรก็มี นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนของเล่นญี่ปุ่นเนาะ นี่อะไรในกล่อง อ๋อเป็นการ์ดเป็นงานการ์ด นี่เป็นงานการ์ด นะครับ นี่ นะนี่เรามาเจอตัวนี้แล้วเนี่ยหน้ากากเสือ หน้ากากเสือ อันนี้อุลตร้าแมน นี่รถโฟล์กเต่า อ๋อนี่เป็นรถโฟล์กแบบใส่ถ่านแล้วมันก็จะมีเสียงมีอะไรนะแต่ก็ไม่รู้ว่ายังมีเสียงอยู่หรือเปล่า ทางด้านนี้ก็พวกของเล่นต่างๆนะครับของเล่นงานไม้ต่างๆนะ ของเล่นงานไม้ต่างๆ นะครับ กล่องพวกเบนโตะ กล่องพวกเบนโตะ แล้วก็มีพวกตุ๊กตา นี่ตุ๊กตาโบราณ ด้านบนก็จะเป็นพวกนกอินทรีอ่ะเนี่ยของตกแต่งบ้าน นะนี่ในกล่องในตู้เป็นซูโม่ เป็นซูโม่ต่างๆนะเป็นงานแกะสลักต่างๆนะครับด้านบน นะใครชอบงานประมาณนี้นะ ที่โกดัง32นะฮะฉะเชิงเทรานะฮะวิ่งมาทางที่จะไปสุวินทวงศ์นะฮะ นี่ มีตุ๊กตาโบราณ นะ เดี๋ยวมาทางด้านนี้ก่อนซอยนี้จะเป็นพวกถ้วยชาม ถ้วยชามที่เป็นแบบงานแบบเนี้ย เนี่ย นะรู้สึกเขาจะขายเป็นกิโลนะชั่งกิโลขายนะฮะราคาก็ตามที่ผมแจ้งไปตอนด้านหน้าเมื่อสักครู่นะฮะ นี่นะครับ นี่เป็นพวกกระชอนต่างๆนะฮะ แล้ววนมาฝั่งนี้ต่อ วนมาฝั่งนี้ต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็น พวก จิปาถะเลยอ่ะของพวกนี้คือชั่งกิโลขายอ่ะ ชั่งกิโลขายนะครับ นี่คืองานจิปาถะพวกนี้ นะ อันนี้อะไรวะ นี่เป็น เหมือนสมุดโปสเตอร์ เหมือนสมุดโปสเตอร์นะครับ คือมีทุกอย่างอะจิปาถะ เนี่ยตุ๊กตา ใครมองหางานแบบนี้นะครับที่นี่มีนะฮะ โกดัง32ฉะเชิงเทรา อ่ะมาดูซอยนี้บ้าง ซอยนี้จะเป็นพวกถ้วยชาม นี่เป็นพวกแจกันถ้วยเซรามิก แก้วต่างๆนะครับเซตกาแฟอะไรพวกนี้ ลองเดินดูนะเผื่อจะเจออะไรๆบ้างนะฮะ นี่ ถ้วยชามนี่นะครับเป็นถ้วยชามเซรามิก ขายเป็นกิโล นะ ตรงนี้ถ้วยชานะครับถ้วยชา ข้างบนนะข้างบนนั้นเป็นตุ๊กตา แมวกวักเงินกวักทองนะฮะล้วนๆเลยนะครับ อันนี้เป็นพวกงานไม้แกะสลัก งานไม้แกะสลัก โอ้ยนี้สวยนะนี่โอ้ไฮโซเลย นะอันนี้เป็นโซนญี่ปุ่นนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนที่มันเป็น ยุโรปด้วย นี่ถ้วยชามน้ำเต้าต่างๆ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเซตกาแฟ นะเซตกาแฟต่างๆนะฮะ นี่ พวกงานที่เป็นลักษณะของเซรามิกงานภาพ นะ ดีตุ๊กตาที่เป็นแกะสลัก นะครับอ่ะเดี๋ยวมาทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกกระโปรงกระเป๋าและ กระเป๋าเป็นหมวกเป็นผ้าห่มอะไรพวกนี้เนาะ นะนี่ นะครับอ่ะ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกโซนที่เป็นแบบ เป็นป้ายนะเป็นป้ายต่างๆเงี้ยป้ายโบราณโบราณ นะครับ นี่นะ นี่ เฮ้ยภาพนี้สวยว่ะ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่อ่ะเนี่ย สวยนะ แล้วก็ภาพนู้นเป็นปลาคาร์ฟ นี่ทางด้านนี้ก็จะมีปลาคาร์ฟ2ตัว เดี๋ยวเข้าไปดูโซนด้านในกันต่อนะฮะด้านขวานี่ของผมนี่ก็เป็นพวกแก้ว เป็นแก้วนะครับเป็นพวกแก้วพวกชามต่างๆอ่ะจะค่อนข้างเยอะ จะค่อนข้างเยอะเลย นี่แก้วกาแฟ พวกแก้วกาแฟเนี่ย ไม่รู้เขาขายปลีกหรือเปล่านะ เนี่ยก็สวยดีนะครับแก้วนี่เนี่ย เห็นนะ นี่เห็นอยู่ใบหนึ่งนี่อะไรอ่ะ นี่สวยว่ะ เนี่ยสวยนะแก้ว กาแฟแก้วอะไรพวกนี้นะ สวยดีนะครับ ด้านนี้นะ ถ้วยชามล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆถ้าใครเปิดร้านอาหารนะเปิดร้านอาหารแล้วแบบเอา feel ญี่ปุ่น เนี่ยถ้วยชามที่นี่นะครับเยอะมาก เยอะมาก ถ้าเปิดร้านอาหารแล้วเอา feel ญี่ปุ่นนะมาดูได้ เดินถัดมาทางด้านนี้เป็นโซนกระเป๋า นี่กระเป๋าเดินทาง อะไรต่างๆพวกนี้ นะ แล้วก็ขวามือของผมนี่เป็นพวก ผ้า พวกผ้าห่มพวกผ้าปูอะไรพวกเนี้ย นะเยอะ แล้วก็ข้างบนนี้เป็นพวกเบาะรองนั่งนะ สไตล์ของคนญี่ปุ่นก็คือเขาจะ มี โต๊ะเก้าอี้ที่เขาทานข้าวแล้วเขาจะนั่งกับพื้นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเป็นลักษณะของที่นั่งค่อนข้างเยอะ นะครับและตรงนี้คือโซนภาพวาดล้วนๆเลยวะ เฮ้ย โซนภาพวาด ที่มันมีสวยๆเหมือนกันนะเนี่ย สวยเยอะนะเนี่ยภาพวาดเนี่ย ต้องมาคัดเอาอ่ะคือใครที่จะเปิดร้านอาหาร ตกแต่งร้านอะไรพวกนี้นะ สวยนะครับ ดูดิ อันเนี้ยโกโบริหรือเปล่า นะภาพโบราณ ภาพวาดอะไรต่างๆนี้แบบ แปลกแปลกแปลกปกติที่โกดังญี่ปุ่นที่ผมเคยไปส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ มีภาพเยอะขนาดนี้นะ ดูดิครับอันนี้งานวาดลายเส้น เอ้ยสวยนะ นี่งานอาร์ตนี่รูปนี้น่าไปตกแต่งบ้านนะ เนี่ยดูดิทุกคน มีงานกรอบก็มี กรอบรูปอะไรต่างๆก็มีนะคือมีเวลามาลื้อต้องมีเวลานิดนึงให้เวลากับเขาหน่อยในการที่มาลื้อหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบพวกกรอบรูปเล็กๆอะไรอย่างนี้ ก็มี เดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่งนะฮะมาทางด้านนี้จะเป็นพวกแนวเสื้อผ้านะฮะ แนวเสื้อผ้าต่างๆนะครับ นี่เขาก็ยกมาแบบนี้เลยนะคืออย่างที่บอกว่าที่เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของราคาที่เขาตั้งเป็นกิโลนะอันนี้เป็นตุ๊กตานะ นี่ตุ๊กตา นี่งานตุ๊กตาก็มี งานตุ๊กตาก็มีนะ
อุ้ยตุ๊กตาเต็มเลย
อย่างบางคนเนี่ยเขาก็เอาตุ๊กตาเนี่ย ไปซักไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปขายตามตลาดนัดอะไรก็มี
เออ
นะ
นี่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 
เนี่ยนี่งานกระเป๋านี่เนี่ยนี่ยังอยู่ในซองอยู่เลยนะ
เออนี่นี่
อันนี้อะไรอ่ะเป็นตัวอะไรสักอย่างตอนแรกนึกว่าชินจัง นะอันนี้กระเป๋านะครับนี่กระเป๋า งานกระเป๋าก็มีนะส่วนด้านนี้จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ล่ะ นะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นโต๊ะต่างๆนะฮะ เป็นพวกตู้พวก เนี่ยเห็นไหม ไม้เขาดีนะไม้ที่มาจาก ญี่ปุ่นนะครับก็ดีนะไอ้ตู้นี้สวย ตู้นี้สวยเลยเนี่ย สภาพก็ยังดีนะไม่บวมเลย นะครับ อีกหนึ่งโซนนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นงานที่เป็นงานยุโรปนะฮะ เขาก็จะมี ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นงานยุโรปเนี่ยเขาจะบอกราคาชัดเจนอย่างเช่นนกแกะสลักตัวเนี้ย ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก750 บาท ของตกแต่งบ้านเยอะมากๆนะครับ นี่ตัวนี้เครื่องบดกาแฟนะค่อนข้างคลาสสิกเลยทีเดียวนะครับนะตรงนี้จะบอกราคาชัดเจนนะฮะ ก็คือเป็นพวกแจกันงานแจกันต่างๆอะไรเงี้ยก็200 300ชุดถ้วยโอ้โหตรงนี้สวยมากเลย เนี่ยใครเปิดร้านอาหารร้านคาเฟ่อะไรเนี่ยต้องมาจัดนะฮะ เขามีสินค้าหลากหลายมากๆนะฮะ นี่สวยมากเลย550 250ชุดชานะฮะ450 บาทนะครับ งานกระจุ๋มกระจิ๋มงานน่ารัก นี่เซรามิกต่างๆถ้วยนี่โอ้โหสวยมากเลยนะ เนี่ยสวยมากเลยอ่ะทุกคน งานสวยมากเลยนะครับทุกคน อย่างนี้ใบละ150 บาท ตู้โชว์อะไรต่างๆนี่แบบ สวยนะฮะอลังการ ตู้โชว์นะครับตู้โชว์ นี่ดู โอ้โหสวยนะครับทุกคน อันนู้นก็เป็นแบบเหมือนเป็นภาพวาดอะไรเงี้ยถ้าใครแบบชอบตกแต่งสไตล์ยุโรปสไตล์สวนอังกฤษอะไรเงี้ยนะ อย่างเงี้ยตุ๊กตาแกะสลักนะครับก็450 บาทนะอย่างเงี้ย450นะแก้วกาแฟเอสเปรสโซ่ นะภาพวาด3มิตินะ นี่สวยครับ งานดีครับ นี่นะครับใครชอบนะมาเลยมาจัดได้เลย ทุกคนครับเมื่อสักครู่นี้เราก็เข้าไปที่โกดัง 32 นะเขาอยู่เส้นฉะเชิงเทราสุวินทวงศ์นะครับอยู่ฝั่งที่กลับรถแล้วก็จะกลับไปทางฉะเชิงเทราอีกรอบหนึ่งนะก็เป็นโกดังหนึ่งนะครับที่เขามีทั้งของที่มาจาก ญี่ปุ่นนะและของที่มาจากยุโรปนะเขาจะมีทั้งสองฝั่งนะฝั่งที่ของที่มาจากญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของการชั่งกิโลขายนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าต่างๆนะหรือว่าถ้วยชามเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการชั่งกิโลขายนะก็ราคาก็อย่างที่ผมขึ้นรูปให้ดูนะส่วนที่เป็นของฝั่งยุโรปเนี่ยของจะเป็นค่อนข้าง high-end ขึ้นมาหน่อยอันนั้นก็จะขายเป็นชิ้นนะครับติดราคาชัดเจนแล้วเขาก็จะตกแต่งไว้ให้ดูนะครับเหมาะแก่ใครนะครับเหมาะกับคนที่ ต้องการเปิดร้านอาหารต้องการหาถ้วยชาม feel ออกญี่ปุ่นต้องการหาของตกแต่งออก feel ญี่ปุ่นหรือของตกแต่งที่ออก feel ยุโรปนะครับไปทำสวน อังกฤษอะไรพวกนี้นะก็ถือว่าเหมาะนะครับก็ลองมาดูนะเพื่อนๆนะโดยปกติเนี่ยเขาจะมีทั้ง คาเฟ่ร้านอาหารที่ราคา60 บาทแต่ว่าวันนี้ปรากฏว่าที่ผมมาเนี่ยมันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะตรงกับวันจันทร์นะครับแต่ว่าผมมาถึงประมาณเกือบบ่าย 4 โมงตอนนี้ร้านอาหาร ไม่มีของขายแล้วก็คือปิดในส่วนของครัวไปแล้วนะครับแต่ก็จะมี เป็นพวกน้ำเป็นกาแฟต่างๆอะไรเนี้ยก็กินเมื่อสักครู่ก็กินไป2แก้วนะ เป็นชาไทยแล้วก็กาแฟก็110 บาทนะครับราคาก็ไม่ได้แพงมากนะฮะเป็นห้องแอร์แล้วก็มีห้องน้ำด้านหลังนะครับ ก็ถือเป็นโกดังหนึ่งนะฮะที่อยู่เส้นฉะเชิงเทรานะลองมาดูนะครับลองมาติดตามกันดูนะถ้าใครมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง VinTer Story ในการทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย